วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบหกนาที วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เนื่องในวันมหิดล ณ โรงพยาบาลศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระราชบิดาเจ้าฟ้ามหิตราอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ทรงเป็นต้นราชกุลมหิดล ณ อยุธยา